สนับสนุนโดย เอส สี่สิบห้า Clinic เสริมจมูกเทคนิค Open Ring Rhinoplasty มาตรฐานคุณหมอบี้ โดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ผลิตภัณฑ์แบรนด์นางงาม The เอ็ม จี ไอ Fashion and Accessories Zebra Lowland ไฮยาเซรั่มน้องฉัน
อุทัยธานี และสำหรับ คนต่อไปที่ผ่านเข้าสู่รอบสามคนสุดท้ายได้แก่มิสแกรนด์ มิสแกรนด์ สงขลา และเหลือเพียงหนึ่งชุดสุดท้ายเท่านั้นนะครับที่จะผ่านเข้าสู่รอบสามคนสุดท้ายชุดชาติพันธุ์ล้านนา และคนสุดท้ายได้แก่มิสแกรนด์ มิสแกรนด์ กาญจนบุรีครับ และนี่ครับนี่คือสามคนสุดท้ายชุดชาติพันธุ์ล้านนายอดเยี่ยมครับ และขอเสียงปรบมือนะครับให้กับเจ็ดคนที่เหลือทางด้านหลังด้วยนะครับน้องๆทุกคนเก่งมากๆเลยนะครับทั้งชุดสวย present ดีรวมถึงนะครับประสานกับแนวคิดจากสมัยก่อนจนสู่ปัจจุบันนะครับได้มาถ่ายทอดให้ทุกท่านได้รู้จักนะครับกับกลุ่มต่างๆของชาติพันธุ์ได้มากขึ้นด้วยเอาละครับและสำหรับในรอบสามคนสุดท้ายนี้นะครับพวกเธอทั้งสามคนนะครับจะมาทำการ present ว่าทำไมพวกเธอถึงเลือกสวมใส่ชุดนี้และต้องการ present ออกมาอย่างไรให้คณะกรรมการนะครับรวมถึงผู้ชมได้รับทราบกับความสวยงามเอกลักษณ์และอัตลักษณ์ของชุดนี้และคนแรกครับขอเชิญมิสแกรนด์อุทัยธานีครับ เรียนเชิญคุณย่าเลยนะครับ เดี๋ยวคุณย่าวางก่อนก็ได้นะคุณย่า ถือไหวใช่ไหมครับ
สวัสดีค่ะ เอออยากจะบอกว่านะคะชุดนี้เป็นชุดจริงนะคะที่คุณยายชื่อว่า ยายแก้วนะคะซึ่งมีอายุ แปดสิบเอ็ด ปีแล้ว ซึ่งสืบทอดในเรื่องของเป็นย่าผีเข้าหม้อนึ่งนะคะก็ช่วยใน ชาวบ้าน นะคะก็ดูดวงแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นช่วยรักษาโรคภัยไข้เจ็บค่ะซึ่งตอนนี้นะคะเทคโนโลยีของเราไปไกลมากจนตอนนี้ยายบอกว่า อยากสืบทอดทายาทต่อไป ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ นะคะ ก็ฝากบอกไว้เลยว่ายายฝากบอกมาว่านะคะว่าอยากให้ทุกคนอย่าลืมเรียกว่าเป็นความเชื่อนี้จากจังหวัดพะเยายังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณยายนะครับ ยังไหวใช่ไหมครับ ครับผมไหวถ้าเกิดไหวยืนต่อทางด้านโน้นเลยครับคุณยาย ขอบคุณคุณยายด้วยนะครับ เอาละครับและคนต่อมาครับขอเชิญมิสแกรนด์สงขลาครับ
สวัสดีค่ะสำหรับชุดนี้นะคะคือชุดบุญงามสางลองนะคะ ซึ่งมุกมี message สำคัญสอง message ด้วยกันค่ะ คืออย่างแรกเลยค่ะสางลองนะคะเป็นประเพณีบวชลูกแก้วนะคะ หรือว่าบวชสามเณรนะคะของชาวไทยใหญ่นะคะ มุกในฐานะของผู้หญิงนะคะก็ represent ความเป็นผู้หญิงชาวไทยใหญ่ค่ะ ที่ผู้หญิงเองนะคะแม้ว่าจะเลื่อมใสทางศาสนาขนาดไหนนะคะ ก็ไม่สามารถบวชเป็นภิกษุหรือสามเณรได้นะคะ ดังนั้นผู้หญิงชาวไทยใหญ่บางคนนะคะ ก็เลยเสนอตัวเป็นสะพานบุญค่ะ ให้สามเณรนั่งบนไหล่นะคะ แล้วก็แห่สามเณรเพื่อพาไปบวชนะคะ สะท้อนให้เห็นถึงความไม่เท่าเทียมในสังคมค่ะ ว่ามีอยู่ในทุกๆ layer นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการปกครองหรือศาสนานะคะ แต่มุกเลือกที่จะใช้เวทีนะคะ เพื่อแสดงถึง message ค่ะว่า always speaks your voice นะคะ ถ้ามีโอกาสที่จะพูดเพื่อสร้างความเท่าเทียมจงทำค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมิสแกรนด์สงขลาด้วยนะครับและขอเชิญคนสุดท้ายครับมิสแกรนด์กาญจนบุรีครับ
สวัสดีค่ะ ก็สำหรับชุดนี้นะคะก็คือกิ่งกะหลาทองคำค่ะ แล้วก็สำหรับชุดนี้จะเป็นของชาวไทยใหญ่ ที่สะท้อนให้ถึง เห็นถึงความเป็นเอกลักษณ์ของชาวภาคเหนือ นั่นก็คือการฟ้อนค่ะ แล้วก็ ชุดฟ้อนกิ่งกะหลา จะเป็นในชุดของ หนักมาก สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นเอกลักษณ์แล้วก็ โล่งมากเลย สะท้อนให้ถึงความเป็นเอกลักษณ์ในเรื่องของ
มากสวยจริงๆความสวยของคนบางคนที่ไม่ได้โดดเด่นขึ้นมาจากกระแสสวยมากกว่าคนที่มีกระแส ทำอย่างไรให้เขาจะต้องวิ่งทัน นี่คือสิ่งที่นั่งคิดอยู่และคุยกับคุณโกโก้คุยกับบิวตี้และก็ชาลอตว่าเฮ้ย เขาไปอยู่ที่ไหนมาทำไมวันนี้เขาสวยจังอันนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้น้องๆข้างหลังด้วยเป็นกำลังใจ แล้วก็สำหรับน้องคนที่ไม่ได้เข้าไม่ได้หมายความว่าไม่เก่งนะครับแต่เราคัดเพียงแค่สิบเขาอาจจะศิลปะ วัฒนธรรมและความเชื่อถือเป็นตัวแทนนะครับที่ เขาเรียกว่าฝังรากฝังโคนทำให้วัฒนธรรมไทยบนล้านนานั้นยังคงมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนยังคงมีมูลค่าตี้หรืออาจจะมีเกิร์ลกรุ๊ปที่อาจจะทำชุดล้านนาน่ารักน่ารักจึงออกมาเป็นคอนเซ็ปต์ที่ค่อนข้างจะ cute สักนิดหนึ่ง ท้ายสุดนะครับขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านและขอบคุณมาดามแพมหนึ่งในคณะกรรมการขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับเพราะเอิญว่ามาช้าย้ายที่มานั่งตรงนี้เลยไหมฮะ เธอเป็นหนึ่งในคณะกรรมการนะฮะแต่เผอิญว่ารถติดอยู่แยกลาดพร้าวนะฮะ กว่าจะมาถึงดอนเมืองได้ช้าไปนิดหนึ่งนะครับท้ายสุดนะครับฝากติดตามด้วยนะครับเรายังมีอีกสองรอบที่นี่นะครับที่ศูนย์ประชุมนานาชาติ Chiang Mai และต้องบอกนิดนึงนะครับจริงๆรอบชุดชาติพันธุ์เราจะจัด outdoor นะครับนั่นก็คือมหาวิทยาลัย Chiang Mai แต่เนื่องจากว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ค่อนข้างจะหนักมากกิจกรรม outdoor อย่างเช่นวิ่ง night run เราก็ยกเลิกไปแล้วก็ประกวดรอบชุดชาติพันธุ์เราก็ย้ายจาก outdoor เพื่อให้ทุกคนได้มีความสุขความสบายใจในการเข้าชมนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามนะครับวันที่สิบหกนี้หนึ่งทุ่มตรงเป็นรอบชุดว่ายน้ำพบกับดูโอพิธีกรสาวครั้งแรกในชีวิตนะฮะอิงฟ้าและชาล็อตบอกแต่เนิ่นๆเลยนะครับงานใครจะเชิญหรือจะจองตัวรีบด่วนเดี๋ยวดูงานวันที่สิบหกปั๊บบอกเลยคิวพิธีกรคู่มาแน่นเอียด ถ้าไม่มีอิงฟ้าชาล็อตทุกห้างสรรพสินค้า อีเวนต์นั้นเฉาบอกเลยเตรียมจองคิว แต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่าเพราะคิวเธอแน่นมากนะครับแล้วก็ส่วนสำคัญสุดของ Chiang Mai คือขวัญใจ Chiang Mai ในวันที่สิบแปดนี้จะมีการโหวตด้วยนะครับซึ่งเราจะโหวตในเริ่มโหวตในคืนนี้โหวตผ่านทาง Facebook Miss Grand Thailand นะครับแต่รายละเอียดจะเป็นยังไงต้องคอยติดตามนะครับ นะครับขอเสียงปรบมือเฉพาะน้องมุก สงสาร เรียกคุณยายขอเสียงปรบมือให้คุณยาย โอ้โหคุณยายเอ้ยทำไมไม่คุณยายไม่กินคอลลาเจนอิงฟ้าหลังมันจะได้ตรงสักนิดนึง ขอบคุณนะฮะ คุณยาย คุณยายมีพระด้วยเหรออ๋อไม่ขีดอ๋อคุณยายมีทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะฮะหายากขอยืมไม่ขีดหน่อยนะฮะโอเคขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณนวัดด้วยนะครับเอาละครับและอย่างที่นวัดของเราได้บอกนะครับว่ายังมีอีกสองอีเวนท์ที่สำคัญนะครับนั่นคือในวันที่ สิบหก เมษายนนะครับกับรอบของ Best in Swimsuit ชุดว่ายน้ำยอดเยี่ยมนะครับแล้วในวันที่ สิบแปด เมษายนครับกับรอบของการประกวด Miss Grand ขวัญใจเชียงใหม่นั่นเองครับและท่านสามารถนะครับติดต่อนะครับซื้อบัตรได้นะครับทางเพจ Facebook Miss Grand Thailand นะครับหรือว่าบริเวณด้านหน้างานของเรานะครับตั้งแต่เวลาบ่ายสามโมงเป็นต้นไปนั่นเองและสำหรับในช่วงนี้ครับ ผลการตัดสินก็อยู่ในมือของผมแล้วและเราจะมาเริ่มต้นจากการประกาศ รองชุดชาติพันธุ์ยอดเยี่ยมครับซึ่งรางวัลทั้งหมดนี้นะครับสนับสนุนโดยคาเมเลียครับ และสำหรับนะครับรองชุดชาติพันธุ์ยอดเยี่ยมครับจะได้รับเงินรางวัล หนึ่งหมื่น บาทสนับสนุนโดยคาเมเลียครับและในช่วงเวลานี้ครับขอเชิญคุณบิวตี้และอิซาเบล่าในการมอบรางวัลครับ So I would like to invite Isabella Manning, Miss Grand International, to present. และขอเชิญนะครับ น้องอิงฟ้าและน้องชาล็อตด้วยนะครับเพื่อร่วมบันทึกภาพนะครับสำหรับนะครับในทุกๆตำแหน่งนะครับของชุดชาติพันธุ์ล้านนายอดเยี่ยมในค่ำคืนนี้ได้เลยครับ เอาละครับและนี่นะครับคือความสวยงามนะครับของอัตลักษณ์วัฒนธรรมนะครับของทางล้านนานะครับ ซึ่งถือได้ว่าวันนี้น้องๆทั้ง เจ็ดสิบเอ็ด คนนะครับก็ได้ถ่ายทอดให้คุณผู้ชมทุกท่านนะครับทั้งที่อยู่ณศูนย์ประชุมนานาชาติเชียงใหม่รวมถึงคุณผู้ชมที่รับชมผ่านทาง YouTube Channel Grand ที วี นะครับได้เห็นถึงความสวยงามและที่สำคัญเราได้มาเรียนรู้เรื่องราวนะครับเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของแต่ละชาติพันธุ์ด้วยนั่นเองครับและในช่วงนี้ครับขอเชิญคณะกรรมการของเราทั้งหกท่านนะครับให้เกียรติในการถ่ายภาพร่วมกันครับเรียนเชิญครับ ขอเชิญทุกท่านเลยนะครับที่มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะครับในการตัดสินและเป็นคณะกรรมการในวันนี้ครับ และแขกผู้เกียรติทุกท่านครับและนี่เลยครับคือความสนุกนะครับที่เราได้สอดแทรกทั้งความรู้ความสวยงามผ่านการถ่ายทอดในชุดชาติพันธุ์ล้านนาของน้องๆทุกๆคนในค่ำคืนนี้นะครับกับ Creative ล้านนาคอส